สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำหน้าจอแสดงผลค่าจากเซ็นเซอร์ต่างๆใน Home Assistant ซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะลองใช้เฟิร์มแวร์ ESP Home และหน้าจอแบบ e-paper นะครับ ใครที่เคยติดตามผมอยู่เนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยทำหน้าจอที่ดึงค่ามาจาก Home Assistant มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ Android เก่าๆนะครับแล้วก็ติดกับผนัง ซึ่งก็ใช้งานดีมากเลยนะครับ สามารถทัชสกรีนเลื่อนได้สะดวกมาก แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วผมก็ไม่ได้แตะหน้าจอมันขนาดนั้นหรอกครับ ดูอย่างเดียว ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นจอ e-paper แทน ซึ่งหน้าจอแบบนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่เหมาะกับการแสดงผลอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับ เช่น 10 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงแล้วค่อยมาอัปเดตหน้าจออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเหมาะกับจอประเภทนี้เลย อีกทั้งจอ e-paper เนี่ยใช้พลังงานต่ำมากครับ ใช้พลังงานแค่น้อยนิดตอนที่อัปเดตแค่นั้นเอง ส่วนตอนที่ไม่ได้อัปเดตหน้าจอเนี่ย คุณไม่ต้องต่อไฟให้มันก็ได้ครับ เพราะมันไม่ใช้พลังงานเลย หลังจากอัปเดตหน้าจอแล้วมันแสดงค่าอะไรมันก็จะค้างไว้อยู่แบบนั้นตลอดเลยครับ ไม่กินพลังงานอะไรทั้งสิ้น จอที่ผมใช้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Waveshare นะครับ 4.2 นิ้ว e-paper ก็ราคามันก็อาจจะแพงกว่าจอ LCD ปกตินะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคเลย ตอนซื้อก็แนะนำให้ดูรุ่นที่มันมีวงจร driver อยู่ข้างหลังหน้าจอนะครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยก็จะมี driver เป็น SPI นะครับ ให้เราเชื่อมต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ได้ แล้วก็จะมีสายที่เอาไว้เชื่อมต่อจากหน้าจอเนี่ยเข้ามาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็จะเป็น jumper ที่สามารถเสียบได้เลย วิธีการเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อไปที่บอร์ด ESP8266 Node MCU หรือ Wemos D1 Mini อะไรก็ได้ครับ เชื่อมต่อได้หมดเลย ส่วน pin ในการเชื่อมต่อเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ตามนี้ครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จต่อไปก็จะเป็น part ของการเขียนซอฟต์แวร์นะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ ESP Home กันก่อนนะครับ ก็ ESP Home เนี่ยจะเป็นระบบที่จะทำให้เราสามารถสร้างเฟิร์มแวร์ของ ESP8266 โดยเราก็สามารถเลือก Components ต่างๆ ที่เราต้องการ เช่นเซนเซอร์ต่างๆ หรือว่าการ Input Output เนี่ยมาใส่ในไฟล์ YAML นะครับ คล้ายๆกับการที่เราแก้ไขไฟล์ configuration.yaml ของ Home Assistant นะครับ ESP Home ก็ใช้ระบบคล้ายๆกันนะครับ ก็คือสร้างเป็นไฟล์ YAML มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ compile ไฟล์ YAML ตัวนี้ให้เป็นเฟิร์มแวร์สำหรับไฟล์ ESP8266 นะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยเรื่องของการ coding นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปโหลดตัว libraries หรือว่าต้องมีความรู้ด้าน coding มากมายนะครับ เราก็สามารถทำเฟิร์มแวร์ของพวกบอร์ด ESP8266 หรือ ESP32 ได้ละ ESP Home เนี่ยสามารถติดตั้งได้ 2 แบบนะครับ ก็คือสามารถใช้ Command Line ผ่าน PIP Python ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นลงเป็น Home Assistant Add-on ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเป็น Home Assistant Add-on ดูก่อนแล้วกัน ก็มาที่ Home Assistant นะครับ แล้วก็ไปที่ Supervisor เหมือนเดิม แล้วก็ Add-on Store แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ESP Home ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการดึงค่าจากข้อมูลเซนเซอร์ใน Home Assistant นะครับ มาที่ ESP Home แล้วให้ ESP Home เนี่ยไปแสดงผลบนหน้าจอ e-paper ของเรานะครับ ติดตั้ง ESP Home ใน Home Assistant Supervisor เสร็จแล้ว ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ เพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างจะใหญ่ โอเค กด start ไปนะครับ อ๋อแล้วก็ใส่ใน sidebar ด้วย ถ้าใครอยากให้มันอยู่ข้างๆ รอสักพักหนึ่งนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จ ตอนนี้มันยังขึ้น bad gateway โอเค หลังจากที่โหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสร้างโปรเจกต์ใหม่กันนะครับ ซึ่ง1โปรเจกต์เนี่ย มันจะเป็นไฟล์ YAML 1 ตัวนะครับ ก็wizard ตัวนี้มันจะทำการสร้างไฟล์ YAML สำหรับตัว node 1 node นะครับ ก็คือ 1 device ใช้ 1 ไฟล์ YAML หลักการมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของการใช้ ESP Home โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกัน begin พอเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อ node name นะครับ ต้องเป็น A ถึง Z 0ถึง9 A ถึง Z ตัวเล็กนะครับ0ถึง9แล้วก็ underscore หรือขีดเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ next เลือกบอร์ดที่เราจะใช้นะครับ ก็เลือกเป็น ESP 8266 ไปครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ แล้วก็ OTA ตรงนี้ก็คือรหัสที่เอาไว้อัปโหลดเฟิร์มแวร์เข้าไปในตัว node ของเรานะครับ ผมก็จะใส่รหัสเข้าไป ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยตัว ESP Home จะสร้างไฟล์ YAML ขึ้นมาไฟล์ใหม่นะครับ ชื่อว่า epaper display.yaml อย่างที่บอกไปนะครับ1 node ก็จะมีไฟล์ YAML ตัวเนี้ยเป็นของตัวเอง 1 อัน เราลองเข้าไปดูไฟล์ตัวนี้กันครับ ซึ่งแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมครั้งแรกมันยังเป็นอย่างนี้นะครับทำการ refresh สักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปใหม่ โอเค ตอนนี้ไฟล์มาแล้วนะครับ ไฟล์ที่เรากดจาก wizard เมื่อกี้นะครับ ตัว Setup อ่ะมันก็จะทำการ generate หรือว่าสร้างไฟล์ YAML ให้เรานะครับ เช่นตัวชื่อ Wi-Fi password Wi-Fi แล้วก็รหัสพวกนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ API ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มตัว ESP Home ให้สามารถเชื่อมต่อกับ Home Assistant ได้นะครับ แล้วก็รหัสตรงนี้ก็จะเป็นรหัสที่เราจะใช้ในการเพิ่ม ESP Home เข้าไปใน Home Assistant นะครับ จริงๆจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ 2 อันนี้ เดี๋ยวผมจะทดลองแสดงผลข้อมูลลงไปในหน้าจอ e-paper นะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องใส่ฟอนต์เข้าไปใน ESP Home ก่อนนะครับ ให้เข้าไปในไฟล์ Editor ครับ แล้วก็เข้าไปโฟลเดอร์ของ ESP Home ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ชื่อว่า font แล้วก็ให้เอาไฟล์ฟอนต์ที่เป็น TTF เนี่ยอัปโหลดขึ้นไปนะครับ โอเค อัปโหลดฟอนต์เข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มฟอนต์ใน ESP Home นะครับ การเพิ่มฟอนต์ก็ให้ใช้ integration ที่ชื่อว่าฟอนต์นะครับ พิมพ์ชื่อไฟล์ของฟอนต์เข้าไป ตามด้วย ID ที่เราจะใช้เรียกชื่อฟอนต์นี้ และสุดท้ายก็คือขนาดของฟอนต์นะครับ ได้ฟอนต์มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มในส่วนของ Display หรือว่าหน้าจอนะครับ ก็หน้าจอตัวนี้จะใช้การสื่อสารแบบ SPI นะครับ ผมก็จะเพิ่มในส่วนของ SPI เข้าไป โดยผมจะกำหนด pin ที่ใช้ในการสื่อสาร clock เนี่ยเป็น GPIO 14 แล้วก็ MOSI หรือ MOSI เนี่ยเป็น 13 นะครับ GPIO 13 แล้วก็ผมก็จะเพิ่มในส่วนของ Display หรือว่าหน้าจอที่ผมจะใช้นะครับ ตัว Display เนี่ยใช้เป็นแพลตฟอร์ม Waveshare นะครับ ก็คือจอที่ผมซื้อมาเป็นของ Waveshare แล้วก็เป็น ePaper Display อันนี้จะเป็น ID ที่ใช้เรียกตัว Display ตัวนี้นะครับ แล้วก็กำหนดตัว Chip Select DC Pin อะไรเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้เป็น GPIO 15 GPIO 12 16 แล้วก็ 4 นะครับ ตามนี้ ใครจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่เวลาที่เราเลือก pin มาใช้งานเนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่า pin นั้นนะสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ผมแนะนำเว็บนี้เลยครับ Random Nerd Tutorials ก็สามารถดูได้ครับว่า pin ไหนที่เราไม่ควรใช้นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองๆเนี้ยไม่ควรจะใช้ ผมก็ทำการเลือก pin ที่มันใช้ได้มาแล้วนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ ส่วน lambda เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราจะพิมพ์คำสั่งให้มัน display นะครับ ข้อมูลเข้าไปในจอ ผมจะเริ่มจากการแสดงผล hello world บนหน้าจอนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้คำสั่งง่ายๆนะครับ ก็คือการใช้คำสั่ง it.print นะครับ print ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็คือ 10 พิกเซลที่ 10 นะครับ x 10 y 10 แล้วก็ id ตรงนี้ก็จะเป็น id ฟอนต์นะครับ ที่เราจะเอามาแสดงก็คือ roboto medium 30 ที่ผมสร้างไว้ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็คำที่เราจะใช้แสดงผลนะครับ ก็คือ hello world ก็จะทำการเซฟไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ลองกด validate ดูก็ได้ครับว่าไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยถูกต้องหรือยัง นี่ก็ดูเหมือนว่า config จะ valid นะครับ ก็คือถูกต้อง เดี๋ยวผมจะอัปโหลดไฟล์เข้าไปใน ESP Home นะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครใช้ Raspberry Pi ก็คือเอาสาย USB to micro USB เนี่ยต่อเข้าไปหลัง Raspberry Pi แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จำเข้า ESP 8266 นะครับ ผมลองต่อสายแล้วก็จะแฟลชผ่านตัว USB แล้วเนี่ย แต่ผมไม่รู้ทำไมนะครับ มันไม่ขึ้นมาในตรงนี้ให้ผมอัปโหลดสักทีหนึ่ง ผมก็เลยต้องใช้วิธีการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด compile เพื่อให้มันเป็น binary file นะครับ แปลงเป็นไฟล์ที่เราจะเอาไปแฟลชใน ESP 8266 ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็รอให้มัน compile เสร็จนะครับ หลังจากที่ compile เสร็จเนี่ย เราจะเห็นปุ่มดาวน์โหลด binary นะครับ ก็กดดาวน์โหลดมา เราก็จะได้ไฟล์ตัว binary มาแล้ว แล้วก็ให้ดาวน์โหลดตัว ESP Home Flasher นะครับ หรือว่าจะใช้ตัว Flash Firmware ตัวไหนก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกัน พอเปิดขึ้นมาแล้วก็เลือกเป็น Serial Port ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือกตัว Firmware ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ePaper Display กด Open แล้วหลังจากนั้นเราก็กด Flash ESP ครับ โอเค เมื่อเราอัปโหลดโค้ดเข้าไปครั้งแรกสำเร็จนะครับ จะเห็นว่าแถบตรงนี้จะเป็นสีเขียว แสดงว่าตัว ESP Home เนี่ยมันเชื่อมต่อกับตัว ESP8266 ผ่านตัว Wi-Fi OTA ได้แล้ว เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเนี่ยเราสามารถกดอัปโหลดโค้ดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องต่อสายก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ edit code แล้วก็ทำการ ทำให้มันสามารถเรียกค่าเซนเซอร์ใน Home Assistant เนี่ยไปแสดงผลบนหน้าจอได้นะครับ ผมจะเพิ่มในส่วนของเซนเซอร์เข้าไปนะครับ แล้วใช้แพลตฟอร์มเป็น Home Assistant อันนี้นี่จะคุ้นๆเลยนะครับ คล้ายๆกับการที่เราแก้ไขไฟล์ YAML ในตัว Home Assistant แต่ต้องแยกกันนะครับว่ามันคนละส่วนกัน แล้วก็เราจะให้มันไปดึง entity อะไรมาใน Home Assistant นะครับ ก็ระบุไปเลยครับ อย่างที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น outdoor temperature กับ outdoor humidity ใช่ไหมครับ ก็สามารถระบุ entity ID ไปได้เลยครับ แต่ว่า entity ID ตัวนี้ต้องเป็นอันที่เป็นเซนเซอร์นะครับ แบบที่ ผมทำเมื่อกี้ ถ้าเป็นตัว entity อื่นที่ไม่ใช่เซนเซอร์จะไม่สามารถแสดงผลได้ แล้วก็ ID ตรงนี้ให้ระบุ ID ที่เราจะใช้เรียกชื่อค่าตรงนี้ใน ESP Home ครับ ผมก็จะตั้งเป็น outdoor temp แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับ humidity จัด space ให้ตรงนะครับ ช่องว่างห้ามผิด แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งเป็นคำสั่ง printf นะครับ ในการแสดงข้อมูล ซึ่งถ้าใครใช้ภาษา C หรือ C++ มาก่อน ก็อาจจะคุ้นเคยกับคำสั่งนี้นะครับ การที่เราจะใช้คำสั่งต่างๆเนี่ยก็สามารถมาดูได้จากในนี้เลยครับ ซึ่งในนี้มันมีเยอะมากเลย ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันต้องใช้คำสั่งอะไรบ้าง มันมีคำสั่งทั้ง วาด shape วาดรูปทรงต่างๆ ใส่ไอคอน format อะไรพวกนี้ก็สามารถมาดูได้นะครับ มันค่อนข้างจะเยอะเลย ก็เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง printf นะครับในการพิมพ์ค่าที่เป็น ทศนิยมแบบนี้นะครับ ก็ printf แล้วก็ temp 1f นะครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง แล้วก็ argument ที่ 5 นะครับ เราจะใส่ตัว id ของตัว outdoor temperature ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย dot state เพื่อแสดงค่าตัวนี้ออกมา ลงมาอีก 50 พิกเซลจากมุมบนซ้ายนะครับ ผมก็จะให้มันพิมพ์ humidity หรือความชื้นแบบนี้นะครับ แล้วตรง update interval เนี่ย เราจะให้หน้าจอมันทำการ refresh ตัวเองทุกๆ กี่วินาทีนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งเป็น 180 นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 30 วิแล้ว มันจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเร็วๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็กด save นะครับ แต่ตรงนี้มันยังอัปโหลดไม่ได้นะครับ แสดงว่าผมทำอะไรผิดไปก็เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ อ๋อผมลืม colon ตรงนี้นะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วก็กด save อีกรอบแล้วถึงจะอัปโหลดได้ โอเค อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เราสามารถ อัปโหลดเฟิร์มแวร์ผ่าน Wi-Fi ได้แล้ว ก็กดแล้วก็รอมัน compile นะครับ ซึ่งตรงนี้ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการ compile โอเค ตอนนี้หน้าจอก็ขึ้นมา temperature กับ humidity แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยังหายไปนะครับ NaN not a number มันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือเรายังไม่ได้เชื่อมตัว ESP Home เข้ากับ Home Assistant นะครับ ให้ทำการไปที่ configuration นะครับ แล้วก็ integrations ตรงนี้เราจะเห็น ESP Home มันขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้เพิ่มแบบ manual ไปเลย โดยใช้ IP address นะครับ แล้วก็ทำการใส่รหัสที่เราตั้งไว้ในไฟล์ YAML นะครับ แล้วก็กด submit ตอนนี้หน้าจอมันก็สามารถดึงข้อมูลอุณหภูมิความชื้นหรือว่าข้อมูลเซ็นเซอร์ต่างๆใน Home Assistant เนี่ยเข้ามาแสดงผลในหน้าจอ e-paper ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงผลเบื้องต้นนะครับ จากการที่เราไปเอาข้อมูลในเซ็นเซอร์ใน Home Assistant มาแสดงบนหน้าจอ e-paper หรือว่าหน้าจออื่นๆ อะไรแบบนี้ ถัดไปก็จะเป็นการปรับแต่งให้สวยงามนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการปรับแต่งแล้วก็ลองเล่นๆมาดูสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ โดยผมก็ได้ทำการเพิ่มฟอนต์ให้มันสวยงามขึ้น มีการแสดงสถานะอย่างอื่น แล้วก็มีการใช้ Web Font Material Design Icon ในการแสดงผลตัวสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดเต็มๆไว้ใน description ข้างล่างแล้วกัน แต่ถ้าคุณจะเอาโค้ดผมไปใช้กับ Home Assistant ของคุณเนี่ย คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพวกชื่อเซนเซอร์หรือว่า entity อะไรที่เราจะดึงข้อมูลมานะครับให้มันตรง ก็อันนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับ เสร็จสิ้นด้านของการเขียนซอฟต์แวร์ไปแล้ว ตอนนี้มาดูในส่วนของ Hardware บ้าง ก็จอ e-paper เปล่าๆ มันก็ค่อนข้างจะบอบบางใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ค่อยสวยงาม เดี๋ยวผมจะทำกรอบมาใส่นะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม Fusion 360 ในการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ตัว 3 มิตินะครับ กรอบที่ผมดีไซน์เนี่ยก็จะดีไซน์ให้มันสามารถใส่ตัว Wemos D1 Mini เข้าไปข้างในได้เลยนะครับ แล้วก็เอาจอเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย โดยที่เราจะยึดจอกับตัวกรอบเนี่ยด้วยสกรูที่เขาแถมมาจากหน้าจอครับ ถ้าใครต้องการไฟล์ 3 มิติไปปริ้นบ้างเนี่ยก็สามารถดูได้ในคำบรรยายข้างล่างเลยครับอ๋อแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นการดีไซน์ 3 มิติครั้งแรกๆของผม มันก็อาจจะยังไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับ แต่ผมแนะนำครับว่าให้หยอดกาวตามจุดเชื่อมต่อต่างๆหน่อยเพื่อความแน่นหนา พอออกแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาแบบไป 3D Printing แล้วก็ประกอบกันครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับกรอบแล้วก็ขาตั้งหน้าจอ e-paper ของผม ซึ่งการ input ไฟเข้าเนี่ยถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็สามารถต่อ micro USB ข้างๆได้ครับ หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต่อ connector แล้วก็ต่อไฟตรง 5 โวลต์ผ่านทางด้านหลังได้ครับ หรือถ้าไม่อยากตั้งที่โต๊ะก็สามารถแปะเป็นเฟรมติดผนังได้ครับ โอเคครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็สามารถเอาโค้ดผมไปดัดแปลงได้ตามใจชอบเลยครับ และถ้าใครทำสำเร็จแล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ